ถ้าตั้งเป็นคำถามว่า เกิดมาเพื่ออะไร การที่เราเกิดมา มีอะไรเป็นเป้าหมาย ก็ทำให้ นึกถึงปัจฉิมพุทโธวาท ก่อนที่ พระพุทธองค์จะดับขันธปรินิพพาน พระองค์ตรัสไว้สั้นๆว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จง ทำประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าเน้นเรื่องความไม่ประมาท หน้าที่ที่เรา จะต้องกระทำก็มีอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือหน้าที่ในส่วนตน ประโยชน์ตน ก็คือใจเย็น จิตใจไม่มีความทุกข์ จิตใจอิสรภาพเสรีภาพ ผู้ที่ทำประโยชน์ตน ได้ถึงที่สุด ก็คือพระอรหันต์ พระพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ จิตใจอิสรภาพเสรีภาพถึงที่สุด แล้วก็ทำประโยชน์ผู้อื่น เสียสละ เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นคนไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาเปรียบ แต่ เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ฉะนั้นหน้าที่ เกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องทำประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองทั้งแก่ผู้อื่นด้วยความไม่ประมาท เรียกว่ามีทั้งคุณและก็มีทั้งค่า คุณก็คือจิตใจสงบเย็นไม่มีความทุกข์ ค่าก็คือเสียสละบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมนั่นเอง